เมื่อเราเล่น Free Fire แต่ไม่เก็บของรอเก็บแต่ airdrop อุ้ยไอ้เหี้ยในบ้านนี้มีคนไอ้สัตว์ในบ้านนี้มีคนโอ้ยไม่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 พี่ขอแค่มอไซค์เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเป็นไงอะเฮ้ยเฮ้ยเจอคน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 นี่ไงตายผมคิดว่าผมมีปัญหาแล้วจังหวะนี้ยิงยิงยิงเออโอ้โหอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนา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 ยนี่ไงตีหัวเอ้าซึ่งตอนนี้เฮ้ยเราเจอ airdrop เจอคนขี่รถไปแบบนี้แม่งชัดเจนมาก วันนี้นะครับเรามี challenge พิเศษนะครับผมในเกม Free Fire นะฮะ เราจะล่า Air Drop ทั้งเกมฮะ เออแล้วเราก็จะไปเก็บของด้วยเออคือเราจะใช้แต่ปืนใน Air Drop อะนะเพื่อนๆว่าโอเคไหมฮะ เออผมว่าโอเคนะซึ่ง กูไม่น่าได้ที่หนึ่งอะเกมเนี้ย <laughs> ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Free Fire นะครับซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมเราจะไม่เก็บปืนจากที่ไหนเลยนะครับนอกจาก Air Drop ซึ่ง ถ้าเกมนี้มันไม่มี Air Drop กูจะเล่นยังไงวะเนี่ยกูกูจะต้อง หมัดหมัดทั้งเกมหรือเปล่าฮะนะครับผมเกมนี้เราจะลงที่ไหนก็ได้นะฮะซึ่งลงมาแล้วอย่างแรกที่เราต้องหานะครับแน่นอนเราต้องหารถนะฮะเออคือถ้าไม่หารถเนี่ยชิบหายแน่นอนนะครับผมซึ่งอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนลงแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะฮัทชืบลงพื้นมาอ้าวเดี๋ยวตรงนู้นมีล่มว่ะเวรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าแย่งรถเราเลยเพื่อนอย่าแย่งรถเราเป็นอันขาดว่ะเจ้ามานี่โอ๊ยเขามีมาเป็น crossbow ว่ะข้าไปก่อนข้าไม่อยู่แล้วข้าไม่ยิงข้าไม่ยุ่งฮะเพื่อนอยากจะยิงกันก็ยิงไปเลยนะเออตอนนี้เนี่ยกูไปก่อนนะครับผมผมนี่กินน้ำไปด้วยขับรถไปด้วยครับชิวจัดไงมากินเห็ดดีกว่านะครับผมเฮ้ยตรงนี้เห็ดเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมียาเฮ้ยเราเราเก็บยาได้ใช่ไหมเออคือคือคงต้องเก็บได้นะครับผมคือถ้าเก็บไม่ได้นี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วโอ้ตอนนี้เขาก็คิวกันไปนะเกมนี้เราไม่เน้นคิวไงเออเราเล่นเกรียนนะครับซึ่งถ้าเจอ snipe นี่ซวยเลยนะฮะเออกูยิงใครไม่ได้เลยนะจริงๆเราก็หาหมวกหาอะไรก็ได้นะเอ้ยใน Air Drop น่าจะมีมั้งนะครับไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันเฮ้ยเราอาจจะแบบขี่รถชนคนก็ได้ไงเฮ้ยผมว่าเจ๋งนะแต่ Air Drop ตอนเนี้ยรีบๆ drop ก็ดีนะครับผมคือผมจะแห้งละนะฮะโอ้ยเจอมาเป็น SCAR ไม่เอาไม่ใช่ปงปืนเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บกระสุน เอ อาร์ ไว้ก่อนไหมแหมเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรู้สึกเสียดายเวลาชีวิตนะครับผมผมว่าคลิปนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนนะฮะคือมันจะต้องมีความ peak ของมันนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย peak ไม่ peak เนี่ย Air Drop เรียนเชิญนะฮะรีบมาอุ้ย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 คนยิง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 อุ้ยพี่ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วพี่ไปโอ้ยอย่ายิงพี่เลยน้องอย่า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 พี่ไม่มีปืนนะพี่เนี่ยรักสงบนะเกมเนี่ยเอ้ยเอ้ยเจอคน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 นี่ไงตายตาย ดับอนาถ <laughs> ดับอนาถไอ้สัตว์เออเดี๋ยวเราหาเป็นพวกกระสงกระสุนก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถทั้งเกมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ยไม่ไม่ไม่โอ้ยเขาอยู่นู่นไม่ไม่อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูจังหวะนี้เขายิงเรามาอยู่อย่าอย่าอย่ากูไปแล้วกูไปแล้วอย่ายิงผมครับผมอย่ายิงผมพี่นี่ซิกแซกเด็กไหมผมว่าผมยอมไม่ได้วะผมว่าเขาบอกต้องฆ่าเขาว่าจังหวะนี้ขี่รถมาไปไหนมึงไปไหนไปไหนมึงไปไหนเจ้าไปไหนเจ้าไปไหนเจ้าอย่าหลบเจ้าอย่าหลบโอ้ยโอ้โหเขา ice wall ว่ะเอาเฮียกูไปแล้วครับไม่ต้องชักละฮะกูไปก่อนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กมันฉลาดนะผมไม่ยอมว่ะผมไม่ยอมไอเด็กนี่ว่ะไอเด็กนี่มันยังไงอะไปไหนอะไปไหนอุ้ย airdrop มาแล้วโอ้ไม่ใช่มันเป็นรถอะฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเขาขึ้นหิน เดี๋ยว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 ชอบเล่นเครื่องเหรอชอบเล่นเครื่องเหรอเออกูชอบไอสัตว์มาเปลี่ยนรถกันบ้างนะฮะแหม่เปลี่ยนบรรยากาศไงนี่แหละอาวุธกูนะครับผมซึ่งทำไมรถมึงช้าจังเลยวะเนี่ยรถมึงนี่ช้าจัดเลยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยมี airdrop อีกอันหนึ่งตรงนู้นฮะเราจะมีปืนเป็นของตัวเองแล้วโอ้โหคนเหลือสิบสามคนนะเจอมาเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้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 ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวใครยิงใครยิงใครยิงเกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โหมันยิงรถกูว่ะมันยิงจากไหนอะโอ้โหมันยิงรถกูได้ยังไงเนี่ยคือกูได้ปืนแล้วกูจะตายงั้นไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะขออนุญาตฮิวก่อนเฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนอุ้ยเขาวิ่งมาด้วยเขาวิ่งมาจังหวะนี้นี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมันยิงยากจังเลยอ่ะกูเจอปืนที่แม่งมีแค่สามนัดผมคิดว่าผมมีปัญหาแล้วจังหวะนี้ยิงยิงยิงเออโอ้โหนัดเดียวตายฮะอุ้ยอุ้ยคนมาอีกแล้วไม่ได้แล้วผมคงต้องลาจากนะฮะเออแล้วตอนนี้กูต้องหารถอีกคันเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทิ้งปืนก่อนนะโอ้โหเฮียกูก็เก็บกระสุน เอ อาร์ มาอย่างดีเลยฮะโอ้โหอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนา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 ย นี่ไงตีหัวเอ้าเรียบ น่าสงสารเขานะครับ กูฮาเว้ยเออเนี่ยผมจังหวะนี้เจอมาเป็น เอ็ม สองสี่เก้า อีกแล้วนะครับเฮ้ยก็ไม่เลวนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่านะครับโอ้ เอ็ม สองสี่เก้า เราเคยเล่นแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยเจอคนฮะยิงยิงครับผมยิงยิงไม่โดนเฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนน่ะเฮ้ยแล้วมันก็ไม่สนใจกูด้วยเอายิงครับผมติด damage และเรียบร้อยครับผมตายหาไปฮะเดี๋ยวจังหวะนี้เจอมาเป็น เอ เค เอ เค มึงอยู่ใน Air Drop เหรอฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ เค อยู่ใน Air Drop ได้ไงอะฮะหรือเขา drop ของทิ้งไหมอะไรหรือเปล่าอะอ้าว Air Drop มาอีกอันนึงแล้วฮะอ้าวกูไปสิครับรออะไรล่ะฮะเออกูขอแบบปืนแปลกๆที่ผมยังไม่เคยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงอย่ายุ่งกับพี่อย่ายิงเฮ้ยข้างหน้ามีคนน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคงั้นตอนนี้คนก็ครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 คือตอนนี้พี่ยังรักสงบไงน้องมายิงดิครับเอายิงเอาเฮ้ยทำไมมันเบาจังเลยวะนะโอ้มันเกาะอะไรฮะไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เขาจะตายแล้วหนีดีจังเลยเออตายไปเลยครับแม่อย่ามายิงทักยิงตอดพี่พี่ไม่ชอบนะครับน้องเฮ้ย เอ ดับเบิลยู ฮะ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เฮ้ยสวยสวยสวยมามาขอลองหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียจะตายจะตายเอาเฮียยาหมดเอายังไม่หมดฮะน้องจะมาหรือเปล่าครับน้องจะมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้พี่ปั๊มยาแป๊บหนึ่งฮะโอ้ยเฮียเฮียระเบิดระเบิดระเบิดพี่ไปละผมใช้ เอ ดับเบิลยู ผมตายแน่เจ้านี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮียเฮียเฮียจะตายสัตว์กูไปเอายาแล้วครับผมเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนที่ชาติต้องการละกันนะครับผมตอนนี้เอาเก็บยามาหนึ่งอันนะฮะเฮ้ยเจอแล้วโอ้ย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 อย่าเพิ่ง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 ไอ้เฮียนี่ก็ยิงจังเลยนะฮะมึงเอายังไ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 งเอาเอาหนีสิครับน้องหนีสิครับเอาเอายิงเอานี่ น้องนินหนีพี่จังเลยเนี่ยเอาเอายิงยิงโอ้โหเจ็ดกูกำลังจะเล็งหัวมันแล้วว่ะอุ้ยไอ้เหี้ยในบ้านนี้มีคนไอ้สัตว์ในบ้านนี้มีคนโอ้ยไม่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 พี่ขอแค่บอไซค์พี่ไปขออะไรแล้วไม่เสียดายอ่ะเราน่าจะเอา เอ็ม สองสี่เก้า งัดไปเลยเมื่อกี้นะครับผมคือไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากเล่นปืนที่ผมไม่เคยเล่นไงก็เลยมาเล่น challenge นี้แวะแดกเห็ดต่อนะครับผมเกมนี้ชีวิตทำไมกูรู้สึกเหงาจังวะ <laughs> ทำไมมันรู้สึกเหงาจังเลยฮะซึ่งตอนนี้เฮ้ยเราเจอแอด เจอคนขี่รถไปแบบนี้แม่งชัดเจนมากนะครับผมคือแม่งมันเอาของไปแล้วไงมาจังหวะนี้ไม่สนใจละฮะกูเนี่ยต้องเอา airdrop ก่อนนะครับผมคือไม่งั้นกูจะไม่มีปืนเล่นนะเออนะครับผมจังหวะนี้เจอมาเป็นอาจจะอุ้ยไอ้เหี้ยรถไอ้สัตว์โอ้โหรถขี่ต่อไม่ได้อุ้ยอุ้ยมันมันมันทำอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้รถขี่ไม่ได้โอ้โหแบบนี้จบโอ้โหเพื่อนเพื่อนมันนั่งอย่างนี้ไม่ได้โอ้โหมันยิงรถกูแล้วไงเหี้ยรถกูจะระเบิดไอ้สัตว์อย่ายิงโอ้โหกูไปแล้วครับพี่ซิกแซกจูกมาสเตอร์น้องอย่ามายุ่งกับพี่โอ้โหพี่นี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่ได้ถือปืนไม่ได้ทำส้นโอ้ยเฮ้ยน้องน้องอย่าเล่นกับพี่เลยโอ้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 ย เฮ้ยอะไรเนี่ยบัลลังก์ งอเป็นไงอะโอ้โหอย่างเท่เพื่อเพื่ออะไรวะ <laughs> มึงเพื่ออะไรมึงเพื่ออะไรมึงโอ้โหมีคนนะโอ้โหดูที่แน่โอ้โหบวกกันยับเลยกูไปแล้วค่ะไปแล้วถ้ากูไม่เจอ airdrop ยัน late game นี่กูจะฆ่าใครได้วะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอา airdrop ตรงนู้นต่อดีกว่านะครับโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้โหเจ้ยแม่งเจอคนอีกพอกูจะอยากได้ airdrop เนี่ยพวกมึงก็ไม่ให้กูเนาะตอนนี้ครับผม airdrop ตรงนู้นกูต้องได้คนแรกฮะจังหวะนี้ขี่รถมาแล้วยิงแสงแล้วปล่อยแสงแล้ว airdrop นี้เนี่ยต้องของข้าวะเอ้ยเอ้ยเจอคนอีกแล้วแม่เร็ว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 ขอของเฮ้ยชึบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วโอ้โหโอ้โหเจอมาเป็นไอ้เทียบปืนเวนนี่อีกแล้วโอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยยิงไปดิยิงเอาเอาโดนโดนโดนเอาเจ็บดิเจ็บเอายิงเอาโดนไปอีกแปดสิบเฮ้ยมึงมึงควรจะตายแล้วนะอ้าวไอ้ชิบหายโอ้โหยิงติดไปแล้วเฮียกูไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่ายิงยี่อย่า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 ยิงอย่ายิงอย่ายิงรถกูโอ้โหเรียบร้อยไอสัตว์กูไปแล้วครับโอ้โหคนตรงนี้ก็มีมึงยิงกันเองก่อนอย่ายิงกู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 อุ้ย ไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนเจอคนอ้าวแบบนี้น้องก็เสร็จพี่สิครับพี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงเขายิง แล้วนายจะตกใจว่าเรามีอะไรบ้าง <laughs> ไอ้สัสกำลังเหวอเฮ้ยเฮ้ย airdrop airdrop โอ้ยโอ้ยเชี่ยคนคนเฮ้ยแต่ผมมีความเชื่อ ผมมีความเชื่อแรงกล้าว่าผมจะต้องได้แน่นอนเดี๋ยวเราต้องดูคนด้วยนะขี่มาใกล้แล้วเฮ้ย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 ได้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 ผมว่าได้ว่ะจังหวะนี้เราเจอเวท โอ เอส วี ดี ว่ะเฮ้ยเจอคนเจอคนไอ้เหี้ยมึงเอาปะล่ะเอาแม่งเอาเอายิงเอาเอายิงดิครับเอาเจ็บดิครับเอาน้องกลัวเหรอเฮ้ยเหมือน airdrop อันใหม่จะมาแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเอา airdrop ดีกว่าเกมนี้เราไม่เน้นยิงคนฮะเราเน้น airdrop เนี่ยครับผมเพราะว่า เอส วี ดี เนี่ยเราเคยใช้แล้วนะผมมันมีอะไรมั่งวะเนี่ย airdrop เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมีปืนอย่างอื่นบ้างได้ไหมโอ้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 เด็กมันยิงว่ะเด็กมันยิงเดี๋ยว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 มึงได้เจอกูอยู่แล้วถ้ามึงยังไม่ตายนะเลิกเลิกเลิกกูยังไม่ตายมาเดี๋ยวเราขี่รถกันไปด้วยความเร็วแสงนะฮะตอนนี้น่าจะได้อยู่มั้งนะครับไม่น่าจะมีใครมาถึงก่อนเรามั้งเออคือผมเนี่ยมองโลกในแง่ดีนะครับผมตอนนี้เนี่ยขี่มาใกล้ถึงแล้วนะครับโอ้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 โหลงเขาจอนี้ลงมากูขอปืนกลได้ไหมขอเถอะจังหวะนี้เฮ้ยเจอมาเป็นกอซ่าว่ะเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เคยเล่นนะกอซ่ามาเราจะไปไหนกันดีฮะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยผมว่าเราไม่ต้องใช้รถแล้วมั้งฮะเราเราเดินเอาก็ได้นะครับโอ้โหสะคงสะโขบก็ไม่มีนะครับตอนนี้มีแต่ปืนกับดาบเนี่ยทั้งตัวเนี่ยเออเฮ้ย airdrop จะมาอีกแล้วเหรอฮะอุ้ยอุ้ยได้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 โอ้โหกูไปเอารถถังป่าวะเออช่างแม่งแล้วตอนนี้กูวิ่งไปดีกว่ามาแล้ว airdrop ข้ามาแล้วข้ามาแล้วถือปืนข้าจะครบแล้วก็เถอะ ไม่รู้จะมาเอาทำไมเหมือนกันฮัชชืบเจอมาเป็นโอ้โห เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ฮะเลิกคุยเลยคืนนี้กูไม่เอาตอนนี้ผมอยากมี scope อะครับสักคูณสี่เอออย่างเงี้ยน่าจะโอเคนะบ่าเดี๋ยวเราหาจุดยืนดีกว่านะครับเราอยู่บนเขาเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะเออเนี่ยผมอีกอย่างเรามีปืน snipe แล้วด้วยนะครับก็มีทั้งระยะใกล้ระยะไกลเลยนะครับตอนนี้เรานี่ยิงได้สบายๆทำไม airdrop มันกลิ้งลงแบบนั้นล่ะฮะเขาเขาเขาเล่นอะไรกันหรือเปล่ามีใครเล่นอะไรวะนะอ๋อ airdrop มัน drop อีกอันนึงอ๋อมาเหลืออีกสี่คนนะฮะตอนนี้บอกได้เลยว่ารู้สึกตื่นเต้นเบาๆนะครับแหมจะได้ใช้กอซ่าว่ะเออเกิดมาไม่เคยใช้ไม่มีวาสนาเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วมาเลยครับยิงยิงโอ้โหร้อยอ๋อไอ้เหี้ยโดนหัวไอ้สัตว์ตกใจฮะโอ้โหถ้ายิงนัดละร้อยแบบนี้โอ้กูจะเก็บปืนนี้ทุกเกมเลยฮะเฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วยิงดิโอ้โหเหี้ยคราวนี้เข้าดอกละสิบห้าชิบหายอุ้ยแต่มันยิงรัวอยู่นะเฮ้ยค่อนข้างดีนะครับผมยิงมาเอ้าและเรียบโอ้ยตายไวมากฮะมาตอนนี้ฮะเราอยู่บนเขานะฮะเราได้เปรียบมั้งมาได้อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนฮะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวขอกูขอดากอนอมหน่อยดิ มาดิยิงไปยิงเอาเอาเก็บเสียเอางงดิครับเอางงเอายิงโอ้โหกูยิงกูยิงก่อซ่ากูยังจะดีกว่าเอายิงไปอีกนัดฮะ อะไรอ่ะมันหายตัวได้อุ้ยมัน warp ด้วยเอายิงดิครับเอาเจ็บดิครับเอายังไงอ่ะอ้าวน้องน้องยังไงน้องน้องออกมาเล่นกับพี่เถอะจริงพี่เหงามากเลยตอนเนี้ยเอาเอายังเอายิงยิงโอ้โหโดนไปสี่เก้าสามเก้าโหเกาะเขาแตกแล้วดูจากทรงเอาโดนไปอีกดอกดิตอนนี้เราหาที่กันมาเอายิงไปอีกสี่สิบห้ายิงไปอีกสี่สิบห้าอ้าวโอ้โหเด็กมันมันอ้าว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  อ้าวเรียบร้อย คือ easy ครับคือของแค่เนี้ยสบายมากไงก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับมี challenge อะไรเด็ดๆเนี่ยแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปนะครับผมสวัสดีครับ